ก็สวัสดีกันนะครับ คลิปนี้ก็ ทักทายกันหลังหวยออกนะครับ ผลประกาศรางวัลก็ออกมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ถูกรางวัล นะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ถูกก็ สู้ต่อไปนะครับ ทางช่องก็ เสียใจด้วยนะครับกับที่ ไม่สามารถ พาทุกท่านไปถึงฝั่งฝันได้ในงวดนี้นะครับ ก็ทำได้แค่เฉียวแค่เฉียดนะครับ ผลรางวัลก็ออกที่ เราเขียนสั้นๆเลยนะครับ แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ เลขล่างนั้นก็ เก้า สอง นะครับ เลขเด่นบนนะครับให้วิ่งบน แปด แล้วก็หนึ่งนะครับ ก็มาอยู่นะครับแต่ก็ ไม่ ไม่ตรงกับ ผลเท่าที่ควรนะครับ มันวิ่งก็จริงนะครับมันก็มาแปดก็จริงแต่ เป็นไปได้นะครับแอดก็อยากจะให้มันมา ที่ สิบหน่วยมากกว่านะครับ มาที่สิบเนี่ย ถ้าเป็นวิ่งก็โอเคได้นะครับก็สามารถวิ่ง ได้ทุกหลักอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด มันมาที่สิบหน่วยนี่มันก็จะ มีโอกาสเยอะ นะครับที่เราจะถูก เลขสองตัวด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับก็ถือว่ามาอยู่นะครับ ก็ถือว่ามา มาที่แปดตัวนี้นะครับ <coughs> ส่วนหนึ่งตัวรองก็ ไม่มานะครับ แต่ ที่แอดบอกว่า ทำได้ก็เฉียวๆก็ประมาณนี้นะครับผลรางวัล นะครับ เลขบนออกที่แปดศูนย์เจ็ดนะครับเลขล่างเก้าสองเนาะ ชุดสรุปของเรานะครับ ชุดสรุปของเรามัน มันมาแบบนี้นะครับ ที่แอดเน้นให้นะครับมันบนนะครับ แปดหนึ่ง เก้าสองนะครับแล้วแปดหกเป็นตัวรองที่แอดบอกนะครับ แต่เก้าสองตัวนี้มันดันไปลงล่างนะครับ นี่แหละที่แอดบอกว่าทำได้แค่เสียวๆเฉียวๆ ส่วน มันมาที่เก้าสอง เดี๋ยวงวดหน้าพลิกแพลงใหม่นะครับ ส่วนล่างนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะครับหลุดก็คือหลุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก้ำกึ่งนะครับถือว่าก้ำกึ่ง อ่าเพราะว่าบางบางบางท่านก็ มันมีอยู่แค่ที่สรุปให้เนี่ยจะมีอยู่แค่ สองคู่ชุดนะครับ ที่เด่นนะครับแต่ในนี้เป็นรัวรองนะครับ บางท่านก็อาจจะซื้อซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ซื้อไปซื้อกลับด้วยเพราะบางบางท่านจะเล่นแบบนั้นนะครับ แต่หลายท่านก็จะซื้อบนก็บนล่างก็ล่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีสมาชิกโทรมานะครับบอกว่า ก็ได้จากชุดนี้อยู่ก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะเขา ก็อย่างว่าเขาเล่นดวงเขานะฮะดวงคนจะถูกนะครับ เขาก็ซื้อบนล่างไปกลับนะเขาซื้อแค่สามชุดนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ ส่วนท่านที่ยังไม่ถูกนะครับแล้วก็แอดก็จะสู้กันต่อไปนะครับ ส่วนมีรางวัลเอ่อขอโทษทีครับส่วน ส่วนไหนที่เข้าบ้างนะครับ ก็เราก็จะมาดูกันนะครับเราจะได้มีแนวทางตามต่อในงวดต่อไปนะครับ ส่วนหลักสิบบนนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่แอดบอกว่า <coughs> ได้ตัดออกออกไปนะครับ แอดตัดตัดหก ตัดตัดตัดศูนย์แล้วหกออกไป ที่แอดบอกว่าถ้าสมาชิกชอบก็สามารถพิจารณาได้เลยแต่แอดเน้นให้ที่แปดเก้าสองนะครับ มันมาที่ศูนย์นะครับมันมาที่ศูนย์ออกศูนย์เจ็ดนะ แสดงว่าหลักสิบของเรานี่ก็ยังเข้าอยู่นะครับ สิบบนชนสองสูตรนี้ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ หาสมุดไม่เจอ นะครับ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน สิบบนชนสองสูตร ไม่รู้ไปอยู่เล่มไหนนะครับสิบบนชนสองสูตร แล้วก็ เด่นล่างของเรา ที่จับคู่นะครับ มันมา เด่นล่างมันมาที่ ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ไม่มานะครับฝั่งนี้หลุดไปนะครับ ฝั่งนี้ ที่แอดบอกว่าตัดเก้าออกไป งวดนี้เก้าเขาดันกลับมาเลยกลับมาเดินนะครับ งวดฝั่งนี้สี่ตัวที่แอด จับคู่แค่สามตัวนะครับจับกับฝั่งนี้นะครับ มันมาฝั่งนี้หมดเลยนะครับเก้าสอง รางวัลออกเก้าสองนะครับ เราจะตามต่อเด่นล่าง ชุดนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ พักไว้ก่อนนะครับ จับคู่ชุดเด่นบนนะครับ จับคู่ชุดเด่นบน เนี่ยฮะ ไปกลับนะครับยี่สิบห้าชุด จับคู่ชุดสิบหน่วยบนของเรามันพลาดไปนะครับก็เลยให้ทำให้พลาดตัวนี้ไปด้วยนะครับ จับคู่ชุดเด่นบนของเราจริงๆมันเข้าอยู่นะครับ มันมาที่ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นเลขเด่นสามารถไปกลับได้ สิบหน่วยบนของเรามันพลาดไปมันก็เลยพอเอามาชนกับตรงนี้ก็เลยทำให้พลาดเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าหาวิธีใหม่นะครับ หาวิธีใหม่ มันต้องมีสักครั้งแล้วนะฮะ ที่มันเข้าไป แล้วก็ ชุดไหนบ้าง นี่ฮะเด่นบน เมื่อกี้นี้นะครับ ที่แอดบอกว่า จำได้ไหมที่บอกว่า ถ้าเกิดเขาเดินแบบนี้นะครับ อ่า ฝั่งอ่าชนแล้วก็มาจับคู่สิบหน่วยชนแล้วก็มาจับคู่สิบหน่วยชนแล้วมาจับคู่สิบหน่วย แล้วก็ชนแล้วก็มาสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยแล้วก็มาชน แล้วที่แอดบอกว่า งวดนี้ เขาอาจจะ มาเดินแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะได้ชนไปแล้วก็อาจจะมาสิบหน่วยนะครับ แล้วงวดนี้เขาก็มาจริงๆนะครับตัวชนไม่มานะครับงวดนี้ตัวชนไม่มา มาจับคู่นะครับนี่ไง ฝั่งนี้มาที่เลขศูนย์ ฝั่งนี้มาที่เลขเจ็ดนะครับ จับคู่สิบหน่วยมันจับคู่ มันก็เลยมาที่สิบและก็หน่วยนะครับมันก็เลยมาตัวที่มาทั้งสิบ และก็หน่วย เนี่ยนะครับ เนี่ยแนวทางการของเดินของเขาแบบนี้นะครับเราต้องดูให้ มันก็ต้องดูให้ละเอียดด้วยนะครับบางครั้งบางที แอดดูเนี่ยจนตาลายนะครับ แต่ก็พยายามย่อๆลงมาให้ดูให้แบบ จะได้ไม่ต้องปวดหัวกันนะครับ ผลรางวัลออกที่ แปด ศูนย์เจ็ดนะครับ ฝั่งนี้มาศูนย์ฝั่งนี้มาเจ็ดนะครับเราก็จะตามต่อนะครับส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะครับเขาก็เดินมายังที่เท่าที่เดินมาก็ยังยังไม่หลุดนะครับ มาตัวชนมา จับคู่มาตัวชนมาจับคู่เขาก็ยังเดินดีอยู่ครับเราเอาไว้เปรียบเทียบนะครับผม ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่งล่างนั้นก็ไม่มานะครับวิ่งล่างไม่มา เลขวิ่งล่างก็ไม่มา ครับผมก็มีหลายสูตรอยู่นะครับที่ยัง มันหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับเราจะตามสูตรนี้นะครับ อันนี้สูตรนี้แอดยังยังยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็จะตามสูตรนี้เอามาทดแทนแล้วแอดจะเอาชุดชุดนี้นะครับ มาชนกันกับชุดชุดเมื่อกี้นี้ชุด สิบหน่วยบนนะครับ ชุดสิบหน่วยบน ก็คือชุดนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าจะเอาชุดนี้ มา ชนกันกับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ งวดเมื่อกี้นี้ได้เจ็ดศูนย์นะครับจับคู่กันแล้ว สูตรนี้แอดทำไว้นะครับมันก็หลายสูตรแอดก็เลยยังไม่ได้นำเสนอนะครับนี่ฮะ เขาก็เข้านะครับ สูตรนี้มาที่ศูนย์ สูตรนี้มาที่เจ็ดเนี่ยครับมันเป็นคู่ชุดอ่ามันเป็นเด่นบนสองสูตรเหมือนกันนะครับ เราจะหาทุกวิถีทางนะครับทำแล้วก็สูตรที่ยังไม่ได้นำเสนอก็จะเอามานำเสนอนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณกันนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ถูกรางวัลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีไปตลอดตลอดนะครับขอโชคดีไปเรื่อยๆ ทางแอดก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็พยายามนำเสนอสูตรที่มันเข้านะครับ ถ้ามันพลาดไป แอดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ขอบคุณกันมากๆนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณครับ